สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากชมรมนักประดิษฐ์ โรงเรียนโนนสาพิทยาสรรค์ดิฉันนางสาวสุชานันท์บัวศรี
กับผมนายกิตินันท์กองเพชร วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องการพัฒนาเกลืออูมามิจากผักคะน้าเม็กซิโกครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันประเทศไทยเราก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ มีพฤติกรรมการกินอาหารรสจัด รวมทั้งการบริโภคโซเดียมที่มากขึ้นครับ ทั้งเกลือและผงชูรส เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คณะผู้จัดทำจึงทำการศึกษาการพัฒนาเกลืออูมามิจากผักคะน้าเม็กซิโก และเป็นแนวทางและการส่งเสริมสุขภาพและลดโรคต่างๆได้ครับ วัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อศึกษาการทำเกลืออูมามิจากต้นคะน้าเม็กซิโก สอง เพื่อหาอัตราส่วนที่เหมาะสมสำหรับการทำเกลืออูมามิจากต้นคะน้าเม็กซิโกครับ
สมมุติฐานของการศึกษา หนึ่ง อัตราส่วนที่ต่างกันจะมีผลทำให้เกลืออูมามิมีรสชาติที่ต่างกัน สอง ได้อัตราส่วนที่เหมาะสมสำหรับการทำเกลืออูมามิ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น อัตราส่วนของเกลือและน้ำจากใบคะน้าเม็กซิโก ตัวแปรตาม อัตราส่วนของเกลือและน้ำจากใบคะน้าเม็กซิโกที่เหมาะสำหรับการทำเกลืออูมามิ ตัวแปรควบคุม ปริมาณของเกลือ อุณหภูมิ แหล่งของเกลือ และใบคะน้าเม็กซิโก
วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง เกลือสินเธาว์ สอง ใบคะน้าเม็กซิโก สาม หม้อดินสำหรับการสตุเกลือ สี่ เครื่องชั่ง ห้า เตาไฟฟ้าครับ วิธีการทดลองตอนที่หนึ่ง การทำน้ำจากใบคะน้าเม็กซิโก หนึ่ง นำใบคะน้านำใบคะน้าเม็กซิโก หรือใบชะยา ไปล้างน้ำให้สะอาด สอง นำใบคะน้าเม็กซิโกจำนวน ห้าร้อย กรัม มาต้มกับน้ำสะอาด สาม ลิตร เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นนำนำเอาเอาใบคะน้าเม็กซิโกออก และนำน้ำใบคะน้าใบเม็กซิโกไปทดลองต่อไปครับ ตอนที่สอง การหาอัตราส่วนที่เหมาะสมสำหรับการทำสตุเกลือ เอ้ย ทำสำหรับเกลืออูมามิครับ หนึ่ง ชั่งเกลือ หนึ่งร้อย กรัม ในแต่ละอัตราส่วนออกมาได้สามอัตราส่วนดังนี้ครับ อัตราส่วนที่หนึ่ง เกลือ หนึ่งร้อย กรัม น้ำต้มใบชะยา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร อัตราส่วนที่สอง เกลือ หนึ่งร้อย กรัม น้ำต้มใบชะยา ห้าสิบ มิลลิลิตร และน้ำเปล่าอีก ห้าสิบ มิลลิลิตรครับ อัตราส่วนที่สาม เกลือ หนึ่งร้อย กรัม น้ำต้มใบชะยา สองร้อย มิลลิลิตรครับ ตอนที่สาม น้ำ น้ำหนักของเกลือที่ได้ก่อนและหลังการสตุครับ หนึ่ง นำเกลือนำเกลือสินเธาว์มาชั่งตามอัตราส่วนที่กำหนดไว้ สอง นำเกลือที่ได้จากการสตุแล้วมาชั่ง สาม บันทึกผล ของน้ำหนักเกลือที่ได้หลังจากการสตุครับ อัตราส่วนที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์หก หลังจากการสตุแล้วจะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามห้า กรัมครับ อัตราส่วนที่สองนะครับ หนึ่งร้อยจุดหกเก้า กรัม หลังจากการสตุแล้วจะได้ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า กรัมครับ ส่วนอัตราส่วนที่สามนะครับ ได้ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม หลังจากการสตุแล้วจะได้ หกสิบเอ็ดจุดแปดหก กรัมครับ สรุปผลการทดลองนะครับ จากผลการทดลอง การพัฒนาเกลืออูมามิจาก ใบจากผักคะน้าเม็กซิโกนะครับ อัตราส่วนที่หนึ่งนะครับ หลังจากการสตุเกลือแล้วจะได้ เจ็ดสิบเจ็ดจุด สามห้า กรัมครับ ส่วนอัตราส่วนที่สองนะครับ หลังจากการสตุเกลือแล้วจะได้ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ดห้า กรัมครับ และอัตราส่วนที่สามนะครับ จะได้ หกสิบเอ็ดจุดแปดหก กรัมครับ จากผลการทดลองพบว่าอัตราส่วนที่หนึ่งนั้นมีรสชาติกลมกล่อมและนำไปปรุงอาหารได้ครับ แล้วก็อัตราส่วนที่หนึ่งจึงเหมาะสำหรับการปรุงอาหาร และก็ ดีต่อสุขภาพครับ ขอบคุณครับ